190e นะครับ เป็นรถที่ผมเก็บไว้ มานานแล้วเหมือนกัน รถคันนี้ไม่เคยทำสีเลย ไม่เคยซ่อมสี ก็จะมีรอยบ้างตามการใช้งาน รถไม่มีผุนะครับ จากที่ดูมา เพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยบอกว่า พอออกจาก ศูนย์มาก็ไม่กี่วันก็พ่นคาดูแลก พ่นกันสนิมดูแลดีตลอดครับ เส้นมันจะสวยมากเลย ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันรถที่มันไม่มีสีโป๊เนี่ย มันจะแบบนี้ฮะ ล้อฝาตบล้อกระทะนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดู 1J จานจ่ายนะครับ แห้งๆเลยนะครับ วางสวยมาก วางสวย มีระยะให้ service ง่ายมาก มือล้วงเข้าไป ใช้ฟรีปั๊ม เครื่องตัวนี้หมดปัญหานะครับ จอดนานแค่ไหนหรือว่ายังไงก็ ง่าย แบตเตอรี่ รถสวยมากนะครับ รถแค่ไม่ได้ล้าง จอดนาน ภายในก็เดิมๆเลย ที่เห็นเนี่ย ก็จะมี อันเนี้ยแตก ภายในนี่ดูดฝุ่นซะหน่อยก็สะอาดเลย เพราะกลิ่นยังสะอาดอยู่นะฮะ ตรงนี้ก็จะมี แตกแค่ตรงนี้ที่เห็นนะฮะ นี่ช่องแอร์นิดหน่อยครับ นอกนั้นอยู่ครบหมดไม่มีอะไรแตกครับ เดิมทีตัวนี้เป็น 1.8 นะครับ แผงข้างนี่ไม่มีบวม ภายในสะอาดมากครับ รถเดิมมากๆ ยังเสียดายอยู่เลย ผ้าหลังคานี่ ตึงเนียน เป็นรถที่ขับสนุก นั่งก็รู้สึกว่า เต็มคันมากเลย เพราะรถมันเล็กมากเลยครับ จริงๆเนี่ย ไม่อยากจะขายเลย แต่ว่าไม่มีที่จอดแล้วตอนนี้ เพราะว่าซื้อรถมาเก็บเพิ่ม ตรงนี้เขาแปะไว้น่าจะ อันนี้น่าจะหลุดใช่ โหยังเดิมๆกริบเลยนะฮะ ลองสตาร์ทดูฮะ นี่ไม่ได้สตาร์ทมานานมากเลยนะฮะ เนี่ยปุ่มอันนี้มันหลุดลงไปผมกดแรง เนี่ยเป็นปุ่มสตาร์ท สตาร์ทที่เดียวติด เปิดแอร์ นิ่งเลยนะครับ คันนี้เนี่ยวางมาดี เข็มทุกอย่างขึ้นครบหมดนะครับ ความเร็วอะไรก็ขึ้นครบ ทำอะไรกับเขาก็ต้องระวังหน่อยรถพวกนี้ เข้าใจอยู่ คู่มือก็ยังอยู่ครบเลยนะครับ เลอะเลย โอ้ เสียดายนะครับ รถขับสนุกครับ ดูสภาพ ค่อนข้างจะเดิม กริบหมด เดี๋ยวลองไปดูด้านท้ายกัน ดูแผง ส่วนมากจะบวมๆกันหมดแล้ว ทรงรถ ทรงสวยมากครับ มองเส้นเนี่ยตั้งแต่ข้างหลังเลยส่องไปข้างหน้า กันชนหลังก็จะมีรอย ตามการใช้งาน กันชนหลังน่าจะเคยมีทำสีมา แต่ชิ้นอื่นไม่มี เจ้าของบอกมานะ ตรงนี้ก็จะมีรอยนิดหน่อย เดี๋ยวใช้น้ำยา ที่ทาแล้วถูเนี่ย น่าจะออกหมด โอ้สวยงาม นึกถึง DTM เนียน มีลมดันนิดนึง ปกติ เดี๋ยวดูข้างท้ายก่อน คิ้วยางครบนะครับ นี่ดูสภาพ แบ็คกไลท์พลาสติกไม่แตกไม่อะไรเลยนะครับ นี่ ดูตะเข็บรถ ดู โอ้โห สวย ครบหมดนะครับ รถประกอบนอกนะกระจกเดิม สนใจก็ลองดูครับ